สวัสดีค่ะ ดูพี่ทิวของทองทิวนะคะ พี่ทองทิวนั่งเล่นไม้แขวนเสื้อของแม่ นั่งบนเก้าอี้เล่นไม้แขวนค่ะ กัดด้วยเหรอลูกเดี๋ยวก็ฟันหักหรอก หืม กัดเดี๋ยวก็ฟันหักหรอก เมื่อกี้นั่งพิงเก้าอี้นะคะแต่ตอนนี้นั่งเฉยๆละ ตรงนั้นมีน้ำลูกไม่เอาตรงนั้นมีน้ำ จะเล่นลูกบอลจะเล่นลูกบอลมาแม่เอาลูกบอลออกมาให้ อ่ะอืมแม่เอาลูกบอลออกมาให้อ่ะ เอาลูกมา ส่วนพี่ทองเอกเมื่อกี้ได้ยินเสียงสาวข้างบ้านร้อง ชะโงกดูใหญ่เลย ใช่ไหมลูก ชะโงกดูสาวใหญ่เลย สาวข้างบ้านร้องใช่ไหมลูก น้องเขาจะชะโงกดูตรงนี้ค่ะ ใช่ไหม หืม แอบมองสาวข้างบ้านเหรอลูก แอบมองสาวข้างบ้าน ไหน เออ ทำไมลูก อ่ะนั่งนั่งเล่นสิลูกนั่งเก้าอี้เล่นอ่ะนั่งเล่นนั่งเล่น นั่งเล่นไป ครับ เสียงพี่ทิวอ้อนเหรอลูก เออพี่ทิวอ้อน เพิ่งกินข้าวอิ่มแล้วจะอ้อนอะไรแม่อีกลูกหืม ข้าวก็เพิ่งกินอิ่มแล้วจะอ้อนอะไรแม่ หืมอ้อนอะไรอีก เพิ่งกินอิ่มเอง